เพื่อนสะเดา2 ปีนี้ก็กินจนกินไม่ไหวนะ มาทีไรก็เก็บทุกทีเนี่ย จนดอกบานแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เก็บไปกินอีกนะ เนี่ยนี่ปลูกไว้แค่ 4-5 ต้นเองนะรอบๆแล้วมันขึ้นง่ายเพื่อนเขาไม่ต้องการน้ำอ่ะ ไม่ต้องดูแลเขาเยอะโอ้โหดอกเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเก็บละนะครับ เนี่ยวิธีการเด็ดอะเพื่อนเขาให้เด็ดแบบสั้นๆไงพอเด็ดสั้นๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นปะ มันก็จะแตกใหม่เพื่อนก็ได้กินอีกเห็นปะเนี่ย อันนี้คนโบราณเขาบอกไว้นะครับ เชื่อโบราณก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่อย่าเชื่อเยอะเชื่อโบราณบานบุรีนะ <laughs> นะครับเนี่ยไม้ป่าผม3 ปีนะเนี่ยเพื่อนตะเคียนไม้ฮอกกานีเห็นป่ะสูงท่วมหัวไปแล้วกี่เมตรอ่ะ1 2 3 4ประมาณ 4-5 เมตรอ่ะเพื่อนเนี่ย เห็นป่ะ นะครับสวนผมเป็นสวนผสมผสานนะปลอดสารพิษนะเพื่อนมีทุกอย่างเลยกระทงกระท้อน มีหมดครับทุเรียนเงาะเงอะแต่มันยังไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาออกฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามไว้เนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปผมปลูกละมุดแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมีแบ่งปันเพื่อนใน ราคาที่ไม่แพงหลักกิโลละ20-30 บาทก็ขายแล้วเพื่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยนะสวัสดีครับ